มาทุกคนวันนี้ของแซ่บอีสาน ก้อยขม ลองชิม ไม่ต้องสืบร้านเดิมรสชาติเขาดีอยู่แล้ว โห ทำไมเขาใส่พริกมาเยอะจัง
Wow.
วันนี้เราเตรียมผักมาหนึ่งสวนเหมือนเดิม มีคุณตู่ด้วย หอมมาก ก้อยขมเขาดีอ่ะ รสชาติได้ ลื่นคอ เปื่อยมาก ตบด้วยเมนูติดบ้าน <laughs> ไข่เจียวดีที่สุดของครัวรุ่นนี้เขาเยี่ยมใช้มือไม่สะใจ ใช้ช้อนเลยดีกว่า ถึงรส